โอเคนะครับก็สวัสดีออฟกอดมีการใช้ทุกท่านด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมนะครับ EgqZx สอง เนี่ยนะครับคน ซึ่งวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนแก้นะในส่วนของคนที่ไม่สามารถล็อกอินใน Roblox ได้ตอนนี้นะครับ ซึ่งพี่ก็ได้อ้างอิงมาจาก research ของช่องพี่นั่นเองนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวพาไปดู research ของช่องพี่นะครับอ่านี่ครับ research ช่องพี่ก็คือ ตอนนี้มีใครที่ยังเข้ารหัส Roblox ไม่ได้ไหมนะครับ ซึ่งก็มีน้องคนหนึงเนี่ยบอกว่าผมถ้าแบบ two step แล้วมันไม่ให้โค้ดมาเลยใส่เข้าไม่ได้นะครับ หรือว่าผมเข้าไม่ได้แบบนี้นะครับ ซึ่งพี่ก็ลองสำรวจสาเหตุแล้วนะครับ ก็คือบางคนที่เข้าไม่ได้นี่คืออย่างแรกเลยคือนะครับ เอ้ย เป็นคนที่ไหนเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือในส่วนของติด two step verification นั่นเองนะครับ ก็วิธีการทำเนี่ยง่ายๆเลยนะ แต่ว่าผมเนี่ยขอแยกเป็นในส่วนของ สาม หัวข้อใหญ่ก็คือ หนึ่ง เลยนะครับ เราใส่รหัสผิดนะครับผม สอง นะครับผม ถ้าโค้ดไม่มาต้องทำยังไงนะครับ สาม แล้วก็วิธีการ อ่า เรียกว่าไง วิธีการแก้ไม่ให้มัน อ่า ไม่ไม่ให้มันติด ทู เอฟ เอ อีกรอบหนึ่งเออประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับ เวลาเราเข้ามาในทาง Roblox เราก็จะใส่ในส่วนของ username แล้วก็ password ใช่ไหมครับ แล้วเวลาเราใส่ password เนี่ย เราไม่รู้นะครับว่าเราเนี่ยได้ทำการกด cap lock หรือว่าได้กดลืมเปลี่ยนภาษาหรือว่าลืมอะไรไปหรือเปล่านะครับ เราอาจจะแบบพลาดเองแล้วไปโทษทาง Roblox แบบนี้นะครับ วิธีการง่ายๆเลยถ้าคุณใช้คอมนะผมจะลองพิมพ์รหัสมั่วๆไปนะครับผมอ่าสมมติผมผมเดาว่าเอ้ยอันนี้ผมพิมพ์ถูกแล้วนะครับ ก็ลองกดล็อกอินดูนะครับ ปุ๊บปรากฏว่าเข้าไม่ได้มันบอกว่า incorrect เอ้าเราก็งงเฮ้ยรหัสเราก็ถูกแล้วนะครับ เราลองกดคลุมดำครับทุกคน คลิกขวาครับ กดเป็นในส่วนของ inspect ตัวนี้ครับ แล้วปรับตรงนี้ครับผมจาก password นะครับ ให้เป็น text ครับผม โป๊ะแค่นี้ครับทุกคน ปรับให้เป็น text ครับผม อ่าแล้วเอาเอาเดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวเอาใหม่ปุ๊บ ปรับตรง password ตรงนี้นะครับ ให้เป็น text นะครับ อ่า นี่นะครับ มันก็จะกลายเป็นที่เราพิมพ์นะครับ รหัสเราก็จะเห็นหมดเลยนะครับ ทุกคน อ่า แล้วทีนี้เราก็จะไม่มีปัญหาในด้านเวลาเราใส่รหงรหัสผิดแล้วนะครับผม อ่า อ่า สมมติผมใส่รหัสถูกแล้วนะครับผมก็กดล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ เวลาล็อกอินปุ๊บผมจะติดในส่วนของ two step verification นะครับผม ซึ่งน้องๆบอกว่าอ่าผมเนี่ยไม่สามารถเข้าได้นะครับผมนี่เขาบอกว่าน้องเขายังไม่สามารถเข้าได้เพราะมันไม่ให้โค้ดนะครับ แต่ของผมนะครับตอนนี้ two step verification เนี่ยได้ส่งโค้ดมาเป็นปกติเลยนะครับ นี่นะ เขาก็ได้ทำการส่งโค้ดเป็นปกติเลยนะครับ อ่านี่นะครับผมก็ได้ทำการส่งโค้ดปกติเลยนะครับ นี่ผมลองดูนี่นะครับ แล้วก็กด verify verify ไปนะครับ แค่นี้นะครับผมก็เข้าได้แล้วนะครับ แต่น้องบางคนเข้าไม่ได้นะครับ ถ้าเข้าไม่ได้ต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทุกคนโอเคอ่าเดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการยกเลิกก่อนนะครับ ยกเลิกวิธีการยกเลิกก็ง่ายๆเลยครับ มาที่ในส่วนของ security ครับผม กดปิดตัวนี้ไปนะครับ two step verification email code to confirm your identity นะครับ กดปิดไปเลยนะครับ จากนั้นใส่ password ของรหัสเราไปนะครับ โอเค yes ไป เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็เป็นการปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วพี่แนะนำอะไรนะครับ พี่แนะนำให้ในส่วนของการเปิด account pin ไว้ดีกว่านะครับ นี่นะ เปิด account pin ไว้นะครับ มันจะง่ายสุดแล้วนะครับ เออ นี่ คือสมมุติเนี่ย อ่า ผมปรับไปอย่างนี้แล้วกันนะครับ เออสองหนึ่งสองเจ็ดตัวนี้แล้วกันนะครับ กด add ไปนะครับ แค่นี้นะครับผม แล้วก็ คือรหัสแค่นี้รหัสเราก็จะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงแล้วเพราะว่าตัวเลขสี่ตัวนี้มันเดาได้จริงแต่มันเดาได้ค่อนข้างยากเลยนะครับทุกคนถ้าเราตั้งดีๆนะครับผมเออเอาเป็นว่ามันก็ทำให้ช่วยรักษาความปลอดภัยอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าใครอยากใช้ two step ต่อนะครับ แล้วมันขึ้นล็อกอินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะไปสอนแก้ทีหนึ่งครับ แต่ถ้าเราเข้าได้ปุ๊บเนี่ย พี่นำให้เราลองปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ แล้วเราก็ลองเข้าอีกรอบหนึ่งดูว่าเข้าได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเข้าได้ก็เราก็สามารถใช้ได้ในส่วนของ two step verification เนี่ยใช้ได้ปกติเลยนะครับทุกคน โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองในส่วนของ two step verification อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอลองปิด PIN แล้วกันนะครับ unlock ไป โอเค แล้วก็เปิดอันนี้นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวลองล็อกล็อกเอาดู ชึบ โอเค ไม่รู้ผมเผลอกด trust ไว้เมื่อกี้อ่ะ ไม่รู้มันจะเข้าได้เลยหรือเปล่านะโอเค ติดอยู่นะครับผม ติดตรงนี้อยู่นะครับ วิธีการถ้าไม่ได้จริงๆ โค้ดไม่ส่งนะครับ กดในส่วนของ resend code เลยนะครับ กดไปทีนึงครับผมทุกคน กดไปทีนึงปุ๊บนะครับ มันก็จะจริงๆเนี่ยมันก็จะเด้งเข้าแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับอ่าจึ๊บอ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ อันนี้ผมใช้เป็น temp mail นะครับ เป็นแบบเมลเมลชั่วคราวนะครับ นี่นะ มันก็จะส่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า นี่นะ นี่ครับ ดูเวลาได้นะครับผมสามทุ่มสามสิบห้านะครับ นี่มันก็จะส่งมาปกตินะครับ แต่ถ้าคนไหนที่ไม่ส่งมานะครับ กดสามารถดูในส่วนของ use another verification method ได้นะครับ ว่าเราจะสามารถกดอะไรได้บ้างนะครับผม ซึ่ง recovery code อันนี้ก็ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรนะ นะครับ เออ เอาเป็นว่าถ้าถ้ามันไม่ได้จริงๆน่ะนะครับ เดี๋ยวนะ มันมีอีเมล recovery อยู่ใช่ป่ะเมื่อกี้เดี๋ยวผมดูก่อน อ่า อันนี้ให้ใส่ enter code อ๋อ อันนี้ก็คือกดอย่างนี้ก็ได้นะ มันก็จะส่งไปที่อีเมลเหมือนเดิมครับ ซึ่งไม่น่าช่วยอะไรเราได้เท่าไหร่นะครับ เออ นะครับ จริงๆอ่ะ มันจะมีในส่วนของ ถ้าเราผูกกับเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ มันจะมีให้ใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์แล้วก็จะส่งโค้ดเป็นโทรศัพท์ด้วยนะทุกคน แต่ว่านี้เราไม่ได้ตั้งไว้นะ ถ้ามันไม่มาจริงๆครับ ให้กดไปที่ Roblox Support ตรงนี้เลยครับ กดตรงนี้นะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราเข้าไม่ได้นะครับผม ให้เรากดในส่วนของอ่า see the อันนี้เลยครับ issue ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดในส่วนของนี่เลยนะครับผม customer support นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราใส่วันเดือนปีของเรานะครับ ที่เป็นอันนี้คืออะไรอ่ะ เป็น your date of the birth ก็เป็นวันเกิดของเรานะครับ ใส่ไปเลยนะทุกคน ผมขอลองใส่มั่วๆไปนะครับ อ่ะผมลองใส่มั่วๆไปแล้วกันนะ หลังจากนั้นนะครับ ให้ใส่ username ของเรานะครับ ซึ่งผมก็เป็นในส่วนของ robot น่ารักมากของผมนะครับ first name อันนี้เป็นชื่อของเรานะครับ อ่า ผมจะสมมุติเป็น EgqZ นะครับ แต่แนะนำให้ใส่ชื่อจริงนะ อีเมลของเรานะครับผม อีเมลของเราที่เราได้ทำการสมัครเอาไว้นะครับผม ผมได้ใช้อีเมลนี้นะครับ อ่า อีเมลนี้นะครับ นี่อีเมลนี้เลย กด copy ก่อนชึบ นี่นะครับ แล้วก็ confirm อีเมลอีกรอบหนึ่งนะครับ What device are having the problem on นะครับผม ผมเป็น พี ซี นะครับผม Type of help category นะครับ ให้ปรับเป็นในส่วนของอ่า account hack or can't log in นะครับทุกคนสามารถปรับกับกดตรงนี้เลยเออไม่ใช่ปรับกดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์เหตุผลไปว่าอ่า e email อ่าเขียนว่าอะไร two f two อ่าผมเขียนว่า two step verification not working อ่าผมเขียนว่า isn't working สามารถก๊อปของผมไปได้เลยนะ อ่าผมเขียนว่าอะไรดีอะเดี๋ยวนะผมขอก่อนเอาเป็น ผมว่ามันไม่ทำงานแล้วก็ don't อ่าเดี๋ยวนะ เครื่องหมายอยู่ไหนวะ don't have any email sent นะครับเขียนแบบนี้ไปก็ได้ครับ เขียนแบบไม่ต้องถูกหลักไวยากรณ์ไวยากรณ์มากให้เขารู้เรื่องนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้กด send ไปให้กด submit ไปได้เลยนะครับ แต่น่ามันน่าจะมีเวลาอยู่หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะทุกคน อ่าเดี๋ยวนะ อันนี้ผมผมว่าผมต้องทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่งแน่เลย เดี๋ยวนะ ผมต้องดูก่อน username อันนี้ถูกแล้วถูกแล้ว อ๋อ นี่ครับ มีตรงนี้อยู่นะครับ เออ ลืมปรับนะครับ นี่นะครับ กดในส่วนของ two step verification ด้วยนะครับทุกคน หลังจากนั้นกด submit ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูแล้วกัน submit ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับหลังจากนั้นกด verify นะครับผม มันจะให้เลือก anchor นะครับ นั่นคือสมอเรือตัวนี้นั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็เลือกสมอเรือไป sure หลังจากนั้นนะครับ มันก็บอกว่า thank you for contacting Roblox นะครับ please check your email for a message from customer service นะครับ แค่นี้นะครับ เราก็รอทาง Roblox ตอบกลับมานั่นเองนะทุกคน เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของวิธีการแก้แล้วนะครับทุกคน เออ ถ้าคลิปนี้ผมคือผมแบบรีบอัดมากนะทุกคน คือผมรีบรีบตัดแล้วก็รีบอัดมากๆนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดตามกดกระดิ่งนะครับ หรือว่าไม่เข้าใจอะไรสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปเลยนะ เดี๋ยวพี่จะตอบให้นะทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย